เรื่องเล่าสมัยอดีต เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในยุคที่มีอินเทอร์เน็ต หรือไฟสว่างจ้าเหมือนทุกวันนี้ แต่มันเป็นเรื่องเล่าสมัยอดีต ที่คุณปู่ของผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ผมยังเด็ก เป็นประสบการณ์จริงที่ทำให้ท่านไม่เคยกล้าออกนอกบ้านตอนกลางคืนอีกเลยตลอดชีวิต เอาละครับทุกคน ก่อนเราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ ปู่เล่าว่าสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กหนุ่ม หมู่บ้านของท่านที่ต่างจังหวัดยังไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ พอมืดค่ำลง ทุกบ้านก็จะจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซให้แสงสว่าง รอบๆหมู่บ้านก็เป็นทุ่งนาและป่ารกที่มืดสนิทและน่าเกรงขาม คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านจะมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งที่เตือนลูกหลานเสมอคือ เมื่อตะวันตกดินแล้ว ห้ามผู้ใดออกจากเรือนไปทางทุ่งท้ายหมู่บ้านเป็นอันขาด เพราะทุ่งท้ายหมู่บ้านนั้นมันติดอยู่กับป่าช้าเก่า และในตอนกลางคืนจะมีบางสิ่งออกมาหากิน ตอนนั้นปู่ของผมก็เป็นวัยรุ่นที่ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ครับ จนกระทั่งคืนหนึ่ง น้องสาวของท่าน ซึ่งตอนนั้นยังเป็นเด็กเล็กอยู่ เกิดป่วยหนักกระทันหัน เป็นไข้ตัวร้อนสูงจนชัก สมัยนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลใกล้ๆครับ มีเพียงหมอยาหรือหมอสมุนไพรเก่งๆคนหนึ่งที่อาศัยอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งต้องเดินทางลัดผ่านทุ่งท้ายหมู่บ้านที่เป็นเขตต้องห้ามนั้นไป ด้วยความเป็นห่วงน้องสาวที่อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ปู่ตัดสินใจทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่เคยห้ามไว้ ท่านคว้าตะเกียงรั้วบวงหนึ่ง แล้วก็วิ่งออกจากบ้านไปในความมืดทันที ปู่เล่าว่าบรรยากาศในทุ่งนาตอนกลางคืนมันน่ากลัวมากครับ มีแค่แสงจันทร์สลัวๆกับแสงตะเกียงในมือที่ส่องทางได้ไม่ไกลนัก เสียงลมพัดยอดข้าวเสียดสีกัน ฟังดูเหมือนเสียงคนกระซิบ เงาของต้นไม้ในความมืดก็ดูเหมือนมีคนยืนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ท่านวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ใกล้กับป่าช้าเก่า แล้วท่านก็ได้ยินเสียง กอย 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 มันเป็นเสียงที่แปลกประหลาดมากครับ เหมือนเสียงของคนขาเดียวที่กำลังกระโดดไปมา พร้อมกับเสียงร้องแหบๆที่ดังออกมาเป็นจังหวะเดียวกัน ปู่ของผมรู้ทันทีว่าท่านเจอดีเข้าให้แล้ว ท่านรีบดับตะเกียงแล้วก็หมอบลงกับคันนาทันที แล้วท่านก็ได้เห็น ในแสงจันทร์สลัวๆมีร่างของอะไรบางอย่างกำลังกระโดดอยู่บนขาข้างเดียวไปตามทุ่งนา รูปร่างของมันคล้ายคนแก่ที่ผอมเกร็งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ผิวหนังดำคล้ำ เหี่ยวย่น ผมผายุ่งเหยิง มันมีขาแค่ข้างเดียวจริงๆ และมันก็ใช้ขาข้างนั้นกระโดดไปเรื่อยๆอย่างคล่องแคล่ว มันคือผีกองกอยที่คนเฒ่าคนแก่เคยเตือนไว้ ปู่เล่าว่าท่านนอนนิ่งตัวแข็งทื่ออยู่กับพื้น ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ ได้แต่ภาวนาให้มันไม่เห็นท่าน แล้วก็กระโดดผ่านไป แต่แล้วผีกองกอยตนนั้นก็หยุดกระโดด มันหยุดนิ่งอยู่กลางทุ่งนา แล้วก็ค่อยๆ หันศีรษะที่เต็มไปด้วยผมผารุงรังนั้น มาทางที่ปู่ซ่อนตัวอยู่ช้าๆ จมูกของมันฟุดฟิตเหมือนกำลังดมกลิ่นหาอะไรบางอย่าง วินาทีนั้นปู่รู้ตัวแล้วว่ามันเห็นท่านแล้ว ผีกองกอยตนนั้นแสะยิ้มออกมา เผยให้เห็นฟันที่ดำปีและแหลมคม แล้วมันก็อ้าปากที่กว้างผิดปกติของมันออก ก่อนจะกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่แหลมสูงจนบาดแก้วหู กองกอย สิ้นเสียงนั้นมันก็เริ่มกระโดดพุ่งตรงมาทางปู่ของผมด้วยความเร็วสูง ขาข้างเดียวของมันกระทืบลงบนพื้นดิน ดัง ตึง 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 ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ปู่ไม่รอแล้วครับ ท่านลุกขึ้นแล้วก็วิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต วิ่งหนีกลับไปทางหมู่บ้าน ท่านได้ยินเสียงมันกระโดดไล่หลังมาติดๆ พร้อมกับเสียงร้องเรียกกองกอยที่น่าขนลุกของมัน ปู่เล่าว่าท่านวิ่งไปร้องไห้ไป จนกระทั่งมาถึงเขตหมู่บ้าน เสียงไล่ตามข้างหลังถึงได้เงียบหายไป ท่านรีบวิ่งเข้าบ้านแล้วก็ปิดประตูลงกลอนทันที คืนนั้นน้องสาวของปู่ก็อาการหนักขึ้น แต่โชคดีที่รุ่งเช้าพ่อของปู่กลับมาทัน แล้วก็พากันเดินทางอ้อมไปหาหมอยาจนช่วยชีวิตน้องสาวไว้ได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น ปู่ของผมก็ไม่เคยกล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนอีกเลยครับ ท่านเชื่อสนิทใจเลยว่าคำเตือนของคนโบราณไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ปู่บอกผมว่าสมัยนี้เรามีไฟสว่าง มีถนนหนทางที่ดี เราอาจจะไม่ต้องกลัวอะไรแบบนั้นอีกแล้ว แต่ในสมัยก่อน ในสมัยอดีต ที่ความมืดคือความน่ากลัวที่แท้จริงน่ะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าในความมืดนั้นมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง และผีกองกอยสำหรับท่านแล้ว มันก็คือความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่ท่านได้วิ่งหนีมาด้วยตัวเอง ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้